เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้ผลิตสารคดีเฉลิมพระเกียรติ อาณาราษฎร์ร่มเย็น เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย วันนี้เราจะพาไปชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนพิเศษที่ หก องค์เอก องค์เอกอัครขอไปครับ คงองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกครับ
พระมหากษัตริย์ไทย ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ของทุกศาสนามาแต่โบราณกาล และพระราชทานความช่วยเหลือทนุบำรุงศาสนา และทรงสนับสนุนกิจการศาสนาของทุกศาสนาในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพุทธมามกะ ที่ทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ทรงพระผนวดตามโบราณราชประเพณี ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และประทับศึกษาพระธรรมวินัย ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเวลา สิบห้า วัน จึงลาผนวด ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตนเป็นพุทธมามกะ ผู้ซึ่งเปี่ยมด้วยพระราชศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา ทรงสืบทอดประเพณีทางพระพุทธศาสนา โดยเสด็จพระราชดำเนิน ไปในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา เคารพยึดมั่นในพระรัตนตรัย พรั่งพร้อมด้วยพระปัญญาอันสามารถเข้าพระราชฤทัยในพระสัทธรรม เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติโดยทรงตั้งอยู่ในธรรม และทรงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงเข้าร่วมกิจกรรมศาสนาอิสลาม ไม่ว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานเมาลิดกลางจังหวัดปัตตานี และพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ นับแต่ครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงห่วงใยราษฎรในจังหวัดชายแดนใต้ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ สืบสานตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จทรงรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งนครรัฐวาติกัน ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างสมพระเกียรติ ด้วยพระราชจริยวัตรที่งดงาม แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีเป็นที่ประจักษ์แก่คริสตศาสนิกชน และพระสกนิกรทั้งหลาย พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะพราหมณ์เป็นผู้นำในการประกอบพระราชพิธีสำคัญตามโบราณราชประเพณี เช่น พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมณีรัตนปฏิมากร พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีหล่อพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ พระราชทานพระราชโองการให้คณะพราหมณ์คณะผู้แทนชาวไทยซิก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ผู้ทำนุบำรุงศาสนาทั้งปวง โดยทรงเกื้อกูล และค้ำจุนทุกศาสนาภายใต้พระโพธิสมภารอย่างเสมอภาค